ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะ ให้พวกเราได้ ได้ดูนะครับได้รับรู้ในเรื่อง เกี่ยวกับ การดูแลฝรั่งในช่วงที่ติดดอกกำลังจะติดผลเนี่ยนะครับ นะครับฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับชมพูพันทิพย์ นะครับซึ่งซึ่งผมก็ เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรกที่ผม จะไว้จะไว้ลูกนะครับ ก็ต้นขนาดก็ สูงประมาณ ท่วมหัวนี่นะครับประมาณ เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนี่แหละครับคือผมจะเด็ดยอดด้านสูงออก พอเราเด็ดยอดปุ๊บนี่ ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละมั้งครับผมก็ไม่ได้กำหนดเวลานะครับซึ่งซึ่งใครเคย เคยดูคลิปก่อนๆจะเคยเห็นอยู่หรอกว่าผมแต่ง ผมแต่งต้นนี้น่ะ แต่งกิ่งเพื่อสร้างทรงพุ่ม แล้วต่อมาผมก็พอเขาทรงพุ่มได้ขนาดแล้วผมก็มาเด็ดยอดเขา พอเด็ดยอดนี่จะ เห็นว่านี่ ยอดเขาจะ แต่ละกิ่งเนี่ยจะแตก ยอดออกมาใหม่ใช่ไหมครับจะแตกกิ่งออกมาใหม่แล้วก็จะ ติดตามด้วยช่อดอกออกมา เต็มไปหมดเลยครับ ถือว่าถือว่าดกดกมากดกมาก นะครับ ฝรั่งทุกสายพันธุ์แหละครับไม่ต้องกลัวว่าเรื่อง เรื่องการ ออกดอก นะครับ เรื่องความดกนี่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งบ้านเรา ฝรั่งขี้นก นะครับ ถ้าเราเด็ดดอก เด็ดยอดปุ๊บนี่เขาจะแตกดอก แตกยอดออกมาแล้วก็ติดตามด้วยดอกนะครับ แตกกิ่งออกมาแล้วก็ ติดตามด้วยดอก ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะ มาเล่าให้ฟังถึงแนวคิดของผมในเรื่องการดูแลฝรั่งในช่วงที่กำลัง ติดดอกออกผลนี่ครับ ว่าว่าเราต้องดูแลเขาอย่างไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผม จะพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า ธรรมชาติของต้นไม้ทุกชนิดนะไม้ผลทุกชนิดนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลชนิดไหนฝรั่งก็เช่นเดียวกัน คือช่วงนี้คือช่วงที่เขาต้องการ อาหารมากเป็นพิเศษนะครับช่วงช่วงที่เขากำลัง ติดดอกออกผลนี่ เขาจะต้องการอาหารมากโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับคือตัว เอ็น ตัวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนี่การดูแล เขาอันดับแรกนี่ ก็คงจะต้องเน้นไปที่ปุ๋ยนะครับปุ๋ย ปุ๋ยไนโตรเจนปุ๋ยตัวเอ็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผมนี่จะใช้ นะครับที่ของผมนี่จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับก็คือขี้วัวเรานี่แหละ จึงจะมีตัวเอ็นมาก อ่าสลับด้วย สลับด้วยปุ๋ยเคมีบ้าง เล็กน้อยนะครับผมจะใส่ที่เล็กๆประมาณสัก หยิบมือหนึ่งนี่ยี่สิบ สิบยี่สิบเม็ดนี่นะ โรยโรยสลับกับ ปุ๋ยคอกหน่อยเพราะปุ๋ยคอกมันจะ ให้ผลช้าใช่ไหมครับแต่มันยั่งยืนนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ผมจะใส่ตลอด นะครับ อันนี้ก็คือการให้ปุ๋ยนี่นะครับต้องเน้นไปที่ ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับก็เป็นปุ๋ยเคมีก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบ อันนี้ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือคือช่วงที่เขากำลังต้องการปุ๋ย นะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ต้องให้น้ำนะครับโดยเฉพาะเราถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีปุ๊บต้องรดน้ำทันทีนะครับถ้าถ้าเราไม่รดน้ำนี่ก็ ก็จะทำให้มัน ปุ๋ยระเหยไปได้นะครับการให้ปุ๋ยเคมี นะครับคือการให้ปุ๋ยให้น้ำให้น้ำนี่ก็ให้น้ำให้เพียงพอนะครับให้เพียงพอ นะครับดูว่า ต้นไม้เรามีใบเขียวมันไหม นะครับถ้าใบ แห้งๆเศร้าๆมันก็แสดงว่าเราขาดน้ำนะครับอันนี้คือเรื่อง คือเรื่องให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับให้ให้ให้เต็มที่เลยนะครับช่วงช่วงนี้คือช่วงที่สำคัญนะครับ เรื่องที่สองที่ผมจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษก็คือเรื่อง เรื่องทรงพุ่มเรื่องความโปร่งของทรงพุ่ม นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าต้นไม้เรา มีความโปร่งความอะไรแล้วนี่โรคและแมลงนี่ก็จะไม่ค่อยมีนะครับกิ่งไหนที่ ที่มันเกะกะหน่อยมันเข้าด้านในหรือกิ่งไหนที่ นั่นเราก็เอาออกนะครับแต่งกิ่งฝรั่งนี่ได้แต่งทุกทุกทุกเวลานะครับ นะครับแม้ว่ามันจะจะมีดอกนี้ผมก็ออกนะครับถ้าหากว่าผมคิดว่ากิ่งนั้นมันจะไปเกะกะแล้วดอก แล้วเป็นกิ่งที่ตั้งชันๆอย่างนี้มีมีผลแล้วมันก็หัก เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเรื่อง <coughs> เรื่องความโปร่งของ ของของต้นไม้เราหรือใบ ใบที่อยู่ ผมก็จะออกนะครับใบใบใบที่อยู่ในข้างในข้างในแล้วเป็นที่แก่จัดแล้ว พูดง่ายๆว่า ใกล้จะร่วงแล้วล่ะเป็นสีดำสี นั่นแก่ๆแล้วนี่ อันนี้ผมจะ ผมจะต้องเอาออก นะครับให้มันโปร่ง นะครับเพื่อ เพื่อหนึ่งละใบใบพวกนี้มันไม่ปรุงอาหารแล้วครับ มันแก่แล้วไหนครับจนเป็นสีดำจะออกสีดำแล้ว ผมก็จะเด็ดออกนะครับให้เพื่อให้ ต้นไม้เรา สมบูรณ์ อาหารที่ได้มาแล้วก็ไปเลี้ยงลูกได้ นะครับ หญ้าหญ้าใต้โคนนี่ก็ตัดตัดมันออกซะใหญ่มันรก นะครับ นะครับผมจะแต่งใบออก เพื่อ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ ให้ต้นไม้เราโปร่ง นะครับ ให้มีแต่กิ่งที่ ที่ที่ที่จะไปเลี้ยงลูกได้ ใบที่มันแก่เนี่ยมัน มันมันไม่ผสมมันไม่ปรุงอาหารแล้ว นะครับ คลอโรฟิลความเขียวของมันนี่หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเอาออกซะ นะครับ ให้มันเหลือแต่ใบที่กำลังเขียวมันๆนะครับ อันนี้คือเรื่องเรื่องความโปร่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้ผมเด็ดแล้ว คือต้องเด็ดยอดนะครับ ช่วงที่มันกำลังเป็นดอกแล้วก็กำลังติดผลอยู่นี่ ผมจะเด็ดยอดทุกยอดเลยครับ ผมจะไม่ให้มันออกมายอดเพราะถ้าถ้ามันยอดมันยังมานี่อยู่นี่ก็แสดงว่า ไอ้ตัวยอดเนี่ยมันจะดึงอาหารมาเลี้ยงมากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในช่วงช่วงที่เขากำลัง อ ออกดอกติดผลอยู่นี่ผมผมจะเอายอดเขาออก ผมจะตัดยอดเขาออกเลยเด็ดยอด หักหักเอาเลยถ้าเห็นมียอดอ่อนมานี่ผมจะไม่เขาออก เพราะถ้าเขาออกเขาจะแย่งอาหาร มันก็ทำให้ ให้ลูกมันนี่ไม่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้ ตัดหญ้าโคนและก็ บริเวณทำสะอาดให้ทำเอาใบที่แก่ๆออก แล้วก็ ทำให้ ตรงไหนที่เราเห็นยอดออกมาแล้วก็ตัดยอดไว้ซะ นะครับไม่ให้มันออก นะครับ ให้อาหารมาเลี้ยง แต่ดอกแต่ ผลอย่างเดียว นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ ที่อยากให้ทำความเข้าใจก็คือว่า เราจะเห็นว่า ทั้งดอกทั้งกำลังติดอันนี้ช่วงนี้นี่จะมีจะมีติดเป็นลูกเล็กๆแล้ว ส่วนมากนะครับ ดอกบานเริ่มร่วงไปแล้ว นะครับเหลือเป็นกระปุกจะเป็นลูกแล้ว ช่วงนี้เราก็อย่าไปพึ่ง เพิ่งทำอะไรมันกับดอกกับผลนะครับ แม้ว่าเราจะ ตามหลักการเราก็ เราจะเอาไว้กิ่งละลูก หรือเราจะดูปริมาณของต้น ทรงพุ่มเราว่าเราจะเอาไว้ขนาดไหนดีแต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปแต่งดอกแต่งแต่งลูกออกก็ปล่อยเขาเป็นอย่างนี้แหละครับ ให้ให้เขาดกยังไงก็ให้มันดกอย่างนั้นน่ะ นะครับ อย่าอย่าเพิ่ง อย่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา นะครับก็ปล่อยให้เขา เป็น <coughs> ให้เขาติดผลไปตามธรรมชาติเขาเลย นะครับ เดี๋ยวเรา เราจะเอา ไว้กิ่งละกี่ลูกอะไรอะไรนั้นนี่ค่อย ค่อยมาดูอีกทีตอนที่ ตอนที่เราจะห่อ นะครับตอนที่ลูก ขนาดเท่ากันกับเหรียญสิบนี่แหละเราค่อยมาเลือก ซึ่งผมจะพอถึงตอนนั้นแหละผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีว่า เราจะแต่งลูกออกยังไงให้มันพอดี จะเอาลูกไหนไว้ อ่า มันเป็นช่อ ออกลูกมาเป็นช่อ บางทีมันก็ออกช่อละสามลูกนี้เราจะเอาลูกไหนไว้ เอาลูกยังไงไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่า ตอนนี้ ก็ก็พูดแต่เฉพาะเรื่องเราดูแล ช่วงมันเป็นดอกติดผลซะก่อนนะครับก็ ก็อย่างที่พูดไปละสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ ต้นไม้ต้องการอาหารมากนะครับอาหารที่เขาต้องการนั้นก็คือปุ๋ยไนโตรเจนก่อนนะครับ อ่าก็คือปุ๋ยคอกนี่แหละขี้วัว นี่ละ ตัวที่ผมใช้ประจำ หรือถ้าจะมีเคมีมาผสมก็ ก็ สลับกันบ้างก็คือ คือ คือปุ๋ยเคมีที่มีตัว เอ็น อ่ะมีไนโตรเจนก็คือ แต่ที่ที่ผมใช้ที่สวนผมใช้นี่ก็คือ อ่า สูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหก อ่ะ เอ็น พี เค เท่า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 กันไปเลยนะครับ ครับอันนี้ก็ ช่วงช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรดูแลมากนอกนั้นก็ดู <coughs> เรื่องโรคแมลงก็ก็ดูถ้ามันมีก็ พ่นยาไล่พ่น สาร เคมีไล่หรือจะใช้ใครทำชีวภาพก็ สารชีวภาพก็แล้วแต่สะดวกแต่ตอนนี้ก็ ให้เขาได้กินอาหารให้น้ำให้ อันนั้นเขาเต็มที่ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่ที่ตอนตอนที่จะห่อตอนที่จะแต่งลูกอีกที